ปุ๊บสวัสดีครับ พบกับรายการ ซี จี อาร์ Minecraft ที
ทุยมันเดิมปี
วี นะกับผมนะฮะวันนี้เจอกับผมครับคิปเปอร์ครับ
ไปแล้ว
มั้งไอ้เหี้ยพอเถอะไอ้สัส โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับ map
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมสงสัยอย่างเดียวครับเรือไปไหน
<laughs> เราปล่อยลอยไปนู่นแล้วอะ
จำได้
อ่า วันนี้ก็
จำได้
เออ
มาอยู่กันในตัวเซิร์ฟของ
ว่าเรือหาย
ซี จี อาร์ ครับ เป็นเซิร์ฟผสมระหว่าง ซี จี อาร์ กับ Rio Nook นะฮะ ก็ไม่ต้องเห็นนะ ถ้าเห็น auto message ขึ้นนะครับ
มานี่เร็วว่ายน้ำ
แม่งฟิวชั่นกันนี่หว่าดราก้อนบอล
อ่า
โอ้ยอย่าถามว่าทำไมของครบนะ
เฮ้ยทางเนี่ย ทางนู้นทางแล้วพวกคุณ
อ่ะ
ทางนี้
ทางนู้น
นู่น
นู้น ทางไปอยู่ทางนู้น
ทางนี้
อ่า ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมเราอยู่ใน map เอ่อ Sunken Island นะครับ ก็คือผมจะ
คือหาเรือมาหาเรือ
อ่าฮะ ผมจะมาทำท่าเรือนะฮะ ผมก็เลยมาหาเรือใน map Sunken Island นะฮะ
อ๋อแล้วพอหาเรือปุ๊บจะหาจะหาเรื่อง
ของท่าเรือตกชั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จะหาเรื่องมาในตัวนะ
ครับผม ก็เลยมาอัดอัดกันเล่นๆนะครับ
เออ ผมไม่ห่างหายคลิปไปนาน
ครับ
ไม่งเฮ้ยรอ
หายไปนานนะ
คือ
เดี๋ยวเจ๊งจะดี
โอ้ยอย่า
ทำไม ทำไม
ไม่ห่าง
ทำไม
ถึงหายไปนานครับ
นี่
โดนผมบล็อกนะฮะ
ไม่ใช่ทำไมผมถึงหายไปนาน
โอ้ภูมิใจ
ความเสีย
โตลอยได้
ไอเต็น ไอเต็นคอมเสียนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งที่หายไปนานเนื่องจากโดนผมบล็อก
โดนบล็อก พี่แบงค์จะสวายกันไหมสวายหรือจะหาเลยหาเรือเลย
ขอบคุณ
สวายเหอะอยากเล่นอ่ะ
เรื่อยๆดีกว่า เรื่อยๆ เรื่อย
เออเรื่อยๆก็สวายอะแหละนี่
ๆ เออ
มีคัตเตอร์ไหม เห็นพวกมีเดลเล่
นี่กล่อง ในกล่องมีน้ำ
โอ้
อะไร ในกล่องมีน้ำแต่ในตัวพี่เมย์เนี่ย
มีทุกอย่างอะที่รู้อะ
ตื่นจังเลยเอ้ยเอ้ย
ในตัวพี่มีเนี่ย
ฟุตโรดเดอร์เป็ดพะโล
โอ้ดิวโด
เอ้ย
โอ้แหลกเลยนะครับ ไม่น่าเล่นเลยเฮีย
ไปฮะทางที่จะหาท่าเรือนะฮะ
เนี่ยไอ้ทางตรงนี้รู้สึกมันจะบั๊ก ผมเคยเล่นอยู่ แล้วมันคือเปิดอะไรไม่รู้ บั๊กแสงอีก
ไม่ใช่ครับ
อุ้ย สวัสดี
แบงค์จะหาท่าเรือหรือจะไปเลยหรือเปล่าจะไปเลยหรือเปล่าก็ตามผมมาเร็ว
เอ้ย เราก็ต้องเรื่อยๆครับ เราก็ เราก็ไม่สวายเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าแมปนี้ก็คือเคยเล่นจบกันแล้วไหมเนาะ
ๆแบงค์ มานี่มานี่มานี่เออเคยเล่นจบจบไปหลายรอบด้วยกัน
เราเคยเล่น
เฮ้ย
นะ
อ่าฮะ
เจอทางด้วยแหละ แต่กูเฮ้ยเอาน้ำมาดิเต้นยืมน้ำหน่อย
ตามผมมานะ ไม่เอาไม่เอาผมจะไป
เต้นเต้นยืมน้
อะไรวะ
จะพยายามเล่นให้จบให้เร็วที่สุดฮะ
ำขอยืมน้ำหน่อย
ฮะ
ยืมน้ำหน่อยเจอทาง
ไหนวะทาง
เนี่ยเนี่ยเอาน้ำวาง
พวกมันทำอะไรผมรู้สึกมันตายอ่ะดูผมคิดไปเอง มันตายแต่เลือดผมลดประมาณหนึ่งหลอดนะ
เนี่ย น้ำอ่ะใส่เข้าไปแล้วขึ้นตรงนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่มีทางทางมันแค่บล็อกเดียวจะเข้าไปยังไงล่ะครับมึงจะหดตัวปูจิกเหรอ
เออไปไปเรียนกันนารูโตะแป๊บนึง
พี่แบงค์ทีพีมาเลยผม ตอนนี้รู้สึกผมเจอจะเจอท่าเรืออยู่แล้วเนี่ย
ทีพีเก้าเว้ยวิวพี อยู่ไหนอะ
ไม่ถ้าเรือมันต้องไประเบิดทางก่อน เราต้องไปเบิกเนตรให้เรียบร้อยก่อน
ฮะ
นี่ไงผมก็จะมาเบิกเนตรอยู่เนี่ย
ระเบิดด้วย
จะถึงทางที่จะไปเบิกเนตรแล้วเนี่ย
เออโอ้ยโอ้ยโอ้โหทำไมรู้สึกมันแหลกๆนะครับ
ก็อย่าสนใจนะฮะ
ไม่รู้สึกอะไร
อ่าฮะก็
แต่ตอนนั้นคลิปออกมาไม่แหลกอะ
ตอนอัดคลิปมันก็ต้องมีบ้างนะครับคอมผมก็ไม่ได้ดีเลิศเลอซดตึกอะไรมากมายนะครับ
เอ้ย
โอ้แค
ข้าคือทาซาน่
เล่นเล่นอะไรนะไอ้โกดดีคองนะ
โอ้โหซอมบี้เพียบเลยเย็บเป็ด
เออแค่เล่น Ghost Recon Future Soldier ได้ก็โอเคแล้วครับ
อืมฟาคายสามนี่เล่นแล้วหลุดนะ
อุ้ยใครที่สาม อุ้ยคิปเปอร์
เล่นยังเล่นไม่ได้เลยเหี้ย
เออเข้าเกมนี่คือแบบ
โอ้ขนาดโน้ตบุ๊กยังมาคายสามไหวเลย
อ้าว
เอา
ปุกจิกเป็นไรอะแบงค์ทีพีมาเลยเจอทางเบิกเนตรแล้ว
เดี๋ยวกำลังวิ่งไป
ดับว่ะ
แล้วก็พอจำทางนั้นได้ครับ
เอาของหายด้วย
มานี่
ถูกมาก
กูวิ่งจะมาถึงตรงนี้อยู่แล้ว
เนี่ย เจอเนี่ยทางเบิกเนตร
อ้าวแล้วไอ้ ปาปิก้ามายืนทำอะไรตรงนี้
โอ้ได้ยิน เฮ้ยเจอค้างด้วย
แบงค์จะเบิก
เหรอ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรระเบิดหลังผมเนี่ย
แบงค์จะเบิกเนตรไปเลยหรือจะอะไรก่อน
อุ้ย
เดี๋ยวเราต้องไปติด
อะไร
พิส
นี่ไง
วะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเจอทางเจอทาง
ตอลก่อน โอเค
เดี๋ยวอยู่ไหนกัน
อ้าวแล้วไม่ติดพิสตอลเหรอ
อุ้ยแต่
ติดแล้ว
ทำไมพี่ไม่เห็นพิสตอลอ่ะ
ติดไปแล้วมันเป็นไฟ ออกไปออกไปออกออกออก
อยู่ไหนกัน
ออกแล้วมาทางนี้
เอ้ยแบบโหลด
นี่ออกแล้วมาทางนี้
เออ รู้สึกเหมือนคิดไปเองว่าเมื่อกี้เราได้ดำลาวากันเต้นคนละฝั่งเลย
อ่าฮะพี่เอามาใช่ปะล่ะ
เออแต่รู้สึกกูจะหลงนะครับผมนะหลงนะเนี่ย
โอ้โหกระตุกกระตุกอย่างรุนแรง
หลงอ่ะ หลงอ่ะอุ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ยผมเห็นชื่อแต่ผมไปไม่ได้
กระตุก
หลงวะ
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องติด
กระตุกอย่างรุนแรง
ไม่ต้องติดพิสตอลก็ได้จากที่จำได้นะ
เอ้ยทีพีไปไหนทีพีไปไหนร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงทีพีไป
ติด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 
อยู่ในปาร์ตี้ร้อนแรง
เดี๋ยวติดติด
เฮ้ย
อย่าระวังตกโลก
หรือว่าจะตกซะละ
ขอ
นะ
ทีพีฉันหน่อย
เอาข้างล่างไม่ต้องติดข้างล่างไม่ต้องติด
โอ้โห เอ้ยโอ้โหต้องมีใส่ชุดเกราะไปแล้วชุดเกราะเหล็กจะเป็นไปแล้ว
แบงค์คนละทางเลยนะคนละทางเลย
ฮะ ทำเสร็จแล้วออกมา
โอ
เดี๋ยวเหรอ
ได้เลย
้โอ้โอ้
กำลัง
ใครก็ได้ช่วยข้าน้อยด้วยข้าน้อยวิ่งไปแล้ว
เราขอขึ้นแบบ นี้แล้วกันนะฮะ
เฮ้ยความรู้สึกเหมือนพี่อยู่ใกล้ๆนี้วะ
เออ
ไปดิไปดิวะไปดิวะไปดิวะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ติด
คนดี
ไม่ต้องติดเลยสับได้เลย
ไม่ผมทำไมต้องต้องติดก่อน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยโดนเยอะเลยจ้า
งั้นเราก็
มันจะมี
เราก็ติดไปแล้วกัน
ดูดีตรงนี้
เดี๋ยว
เอ
พี่ได้ออกมา
อพี่อาฟ ทีพีผมไปไหนครับ หลักหน่วย
เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ
โอเคพี่แบงค์เรียบร้อยเรียบร้อย
เทพนักตะโกน What the
มันมีในป่ามันจะมีแบบมันจะมีแบบในป่าด้วย
เอ้ยเรา
มีนี่ไงเดินเล่นอยู่
รู้สึกแหลก
เนี่ยแล้วก็ตรงนั้นจะมีกล่องอะของบวกโคตรเทพอะ
ไม่เป็นไรของละบวกพัน
เออว่ะ
ของละเทพกว่า
อันนี้คือของทองใช่ไหมกระดาบดาไอ้ยไม่ใช่ของทองเดี๋ยวเป็นชุด
แหลกเลย
เออชุดอะไรอะ
แล้วไปทางไหนต่อวะลืมเนี่ยตรงเนี้ย
ชุดผูก
แหลกว่ะ
เออว่ะของมาถึงตรงนี้อ๋อ
แหลกมากเลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต้องไปด้านนี้เลยขึ้นขึ้นข้างบนเลยอะขึ้นข้างบน
กูก็ตึ๊บเลยอ่ะอ๋อเจออ้าวแหลกอีก
เฮ้ยถึงข้างบนแล้ว
เฮ้ยข้าเจอปลา
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนเราต้องลงข้างล่างหาทางไอ้รางรถไฟไม่ใช่เหรอ
เออก็รางรถไฟมันอยู่แถวเนี้ย
อยู่ข้างล่างมันต้องหาทางลงไปข้างล่าง
อ๋อเหรอ
เออเออ พอดีไอ
ไม่รู้ คือเล่นจบอะเล่นจบแต่ไม่ได้เล่นนานอะเออเวอร์ชันไหนก็ไม่รู้
หนึ่งจุดสองจุดห้า
อืม เออรีวิ่งดิ
ผมเคยเล่นหนึ่งจุดสี่กว่า
โอ้หนึ่งจุดสองเก้ากว่าขอโทษที
เคยเล่นภาคหนึ่งจุดแปดด้วย
โอ้เก่ากว่านะ หนึ่งจุดแปดนี่ต่อต่อจากหนึ่งจุดเจ็ดเลยนะถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ
อืมเราเล่น อืม แบบนี้ยังไม่ออกเลยมั้ง
อ่าฮะ
เคยเล่นหนึ่งจุดเจ็ดนะภาคแรกที่เคยเล่น
เอ้ยแล้วมันไปทางไหนต่อวะ
แล้วกูหลงทางเก๋วอ่ะอ้าว
นี่มันเนี่ย เห็นทางขึ้นอยู่เนี่ยลองขึ้นไปดูดิ
เจอ
ฮะ
หมาในอู้ย รู้เรื่องอ่ะ
อ้าว
แล้วก็ลูกเสร็จทุไล
เอา Full out of the world
คือนั่นไม่มีอะไรทำใช่ปะ
ไม่มีอะไรทำมั้ง แม่งร่วงตกเราอ่ะ
เฮ้ยเต็นเจอแล้วนี่ไง
ไหน
ก็ห้องที่เราไปห้องสุดท้ายอะ
เออ
เนี่ยแล้วก็เดินไปข้างหลังเลย
เออทีพีข้าน้อยไปหน่อย
อ้าว อ้าวไปแล้วบ๊ายบาย
กลับ
ไอ้พาก้ามานี่เร็ว
ทีพีไหน
เฮ้ยพี่แบงค์มันมีเหยียบระเบิดนะมันมีมันมีที่เหยียบระเบิดอะแล้วรีบขี่ออกไปข้างนอกอะ
กูไม่มีโอที ไม่บอก
เฮ้ยเร็วพาก้าหยิบรถไฟ
อ้าวอ้าวอ้าวไอเต้นไอ้พี่
บ๊ายบาย
แบก ผมบักลงมาข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมในตู้นี่เนี่ยบักโอ้ย จะดึงก็ไม่บอกเลย
เย่พี่แบงค์ออกมาได้แล้ว
พี่แบงค์
ฮะ ไปแล
ผมอ้ยู่ดี
ว
อยู่นี่ไอพี่แบงค์อยู่นี่อ้าว
<laughs> ไปแล้ว
ไอ
เฮ้ยเรา ไอ้พวกนี้เกลียด
พี่แบงค์จะพุ่งออกมาจากน้ำตกอะ
โอเคครับแล้วก็
เออเดี๋ยวนะ
ถ่ายฉากกันไป
ไปยังไงเนี่ย
นี่ออกมาแล้วฮะ ออกมาแล้วฮะแบงค์
กูยังไม่ได้
ฮะ
ไปไหนต่อ
เนี่ยทิ้งกันอีกแกไอ้พวกนี้ โอ้โหใส่
<laughs>
เลือด
อันแล้วแล้วนี่ใครเนี่ยเอ้า
เส้นอยู่ไหน เฮ้ยไปทางนี้
เอ้ย
อย่าฟ้องลุงแองเคิลเลย
ไม่จริงๆมันจะมีอะไรอยู่ข้างใต้น้ำอ่ะ
มัน ต้องมีโกโก้คันเกิดขึ้นดิ แล้วทำไมมันไม่เกิดการระเบิดเลยครับ
แต่กูแลกเลยนะฟ้าก็เลยเลยเชียว
มันก็เกิดอะ
สงสัย
มันก็เกิดแล้วอู้หูอู้หูอู้หูเฮ้ยพี่แบงค์ลงมายิงกันไอ้
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ฮะ
เฮ้ยคอม
นี่ไว้หรือเปล่าการระเบิดอ่ะ
แลกเลย เจอพี่แหลก
ลงมายิงการระเบิดอ่ะ
<laughs> ทุบเข้าไปเลยดีกว่าวะ
ก็ทุบอยู่เนี่ย
อ๋อแหลก ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยใครวางรถไฟ จะไป
นี่
โอ้ย
เจอยัง
นี่กำลังทุบเข้าไปนี่ เจอแล้วเจอแล้วโอ้โหนี่วงจรเขาเหรอนี่
ไป อ้าวเดี๋ยวไปทางปิดทีพีไปเลย
แล้วก็นี่ครับ
ระบง
โอ้
ตามพี่แบงค์มานี่
อืม
นี่นี่นี่ตามทางเลย
ตะโกน
นี่ตามทางมาเลย
เอ๊ะโอ้ย ไม่ กูถามในคลิปนี้มึงทำอะไรมั่งเนี่ย
คลิปนี้เรามารั่ว
มันยังไม่ได้ทำเลย
มั่วเละ อ่ากระแปบนี้นะครับ
เนี่ยพี่แบงค์เรื่องจริงเนี่ยความจริงเนี่ย
อ่ะ อ่า นี่คือความจริงที่ได้ปรากฏนะครับ
เจอแล้ว
แล้วก็วันนี้ก็
ลาวา
ยังไงดี จบคลิปดีกว่าครับ เดี๋ยวไปถ่ายในเติม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งยังยังมีอีกยังมีอีก
อ๋อ ไอ ดี เอ็น เนี่ยรู้แล้ว เคยถ่ายเคยถ่ายไปแล้วรอบนึง แต่ไม่ได้เอาคลิปลง
โอ้ขอขออีกรอบนึงอยากระเบิดแมปเร็ว
อ๋ออยาก
เนี่ยดีเอ็น
เจอรถสก้ากับพี่แจ๊ค
ดี เอ็น นี่ทางนี้เลยเย้ ดี เอ็น เนอะเออ
เจอไปงั้นแหละยังไงก็แพ้อยู่ดีไงจะเจอทำ
โอเคครับเราจะมาจบคลิปกันหน้านี้นะครับหน้านี้
ไหนอะ แม่งไม่เคยกูอยู่ด้วยเลย
จะมาจบคลิปกันใน
<laughs>
อยู่ตรงไหน
หน้านี้นะครับโอ้โห
หันหลัง
ไหนวะ
ถ่าย
เอ้ยเจอลุงเอ็งเคิลด้วย
อ่าตอนนั้นวันนี้นะครับ
อยู่กับลุงเคิลที่เรียกว่า
รายการ ซี จี แอล ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ครับ เดี๋ยวเจอกันในตัวเซิร์ฟจริงนะครับ
สำหรับ บ๊าย
ไป
อีกไม่นานเราจะเปิดนะครับ
บาย
เดี๋ยวจะมีบล็อกอยู่ใต้คลิปนะฮะ
เออ
ก็เดี๋ยวเจอกันครับ
เออ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบายครับอุ้ย
<laughs>